พรุ่งนี้ก่อนพระอาทิตย์ตก เจ้าต้องพาตัวเอเชียมาให้เราที่แพกลางทะเลสาบ
อ่า พ่อปู่ พ่อปู่สิให้ผม พาหมอเอเชียไปหาเฮ็ดหยังครับ
เจ้าไม่ต้องรู้ หน้าที่ของเจ้าก็คือพาตัวเอเชียมาให้เรา ไม่อย่างนั้น พนมนาคาจะต้องชิบหาย
ฝันหยังของกูวะเนี่ย
นั่นคือจังในฝันเมื่อคืนเลยนี่ว่า
ผมมึงฝันอีหยัง
ข่อยฝันว่าพ่อปู่มาบอกให้พาโตหมอเอเชียไปให้เพิ่นถ้าบ่พาไปเนี่ยพนมนาคาเขาจะเกิดเรื่องที่หายครับ
เฮ้ยฝันคือเฮาเลย เมื่อคืนนี่
แม่นบ่เออเฮ้ยฝันคือกันกูบ่ยอมให้มันเกิดขึ้นนะเว้ยจังไดพวกเฮาก็ต้องพาหมอเอเชียไปให้พ่อปู่ไป
เออไป
ลงมาไปเลยพ่อยังไปพวกเฮาเดินบอกไปเลย
ไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พวกมึงเสียอีหยังฮะ สิไปจับโตหมอเอเชียมาได้นะที่พวกมึงฝันคือกันน่ะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้
สิเป็นเรื่องจังเอิญจังไดกำนั่นทุกคนฝันคือกันแบบเนี้ยจังใดก็ต้องเป็นพ่อปู่แน่นอน พวกข่อยบ่ยอมให้พนมนาคาชิบหายเป็นแน่แท้เลย ถ้ากำนันบ่ไปนะพวกข่อยเช็ดเพื่อพนมนาคาเองไปบอกเอาไป
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปน้ำ แต่ว่าพวกมึงเสียอีหยังเกินกว่าเหตุพอได้เข้าใจปะ เอาไปสั่นไป
ไปไปไปเอาสั้นด้วย
ตามพวกชาวบ้านไปจับตัวเอเชีย และทำลายขนพญาครุฑของจริงซะ
ได้ครับท่าน
รักเอ๋ยแม้นานนานไม่เคยจาง ใจนี้ยังคงเป็นของเธอ ไม่เคยมีวันห่างไกล รักเอ๋ยเมื่อรักแท้เกิดในใจ ไม่มีวันที่รักจะจากไป นานเท่าไรยังผูกกัน